สวัสดีครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเดือนสิบสองปีหกสามนะครับ พบกับคลื่นค่ายขี้เมา สกลนครนะครับ เบิ้ลสองคลิปเลยวันนี้ คลิปนี้จะเป็นคลิป คลื่นแขวนนะครับคลื่นแขวนดักนกกวักนะครับผม คลื่นแขวนดักนกกวักสี่นิ้วนะครับผมสี่นิ้วสี่นิ้วนะครับท่านไหนมีปัญหาดักนกกวักวิ่งแล้ว ลอดบ่วงหรือติดแล้วหลุดนะครับติด ติดมินติดนิดเดียวติดขาติดเล็บแล้วหลุดนะครับ มาใช้ คลื่นแขวน ขนาดสี่นิ้วของค่ายขี้เมาดูนะครับ ลดปัญหานั้นลงนะครับติดแล้วหลุดติดแล้ววิ่งลอดบ่วงนะครับ คลื่น แขวนนะครับ ดักนกกวักขนาดสี่นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วนะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี นะครับเหมือนเดิมนะครับทางค่ายเราต่อด้วยสาย พี อี นะครับ สาย พี อี แล้วก็ห่วงทองเหลืองนะครับผม ห่วงทองเหลืองเลขแปดนะครับ พันหลอดด้วยลาย สีน้ำตาลก็ถ้าเอ็นสีน้ำตาลก็จะพันหลอดด้วย สีใบไผ่แห้งนะครับหรือสีเปลือกมะขามสุกนะครับ สีเปลือกมะขามสุกนะครับหรือใบไผ่แห้งนะครับผม ถ้าเป็นเอ็นสีน้ำตาลนะครับห่วงทองเหลืองนะครับ เราก็ต่อด้วยสาย พี อี นะครับผมสาย พี อี แปดสิบปอนด์นะครับผม มีอยู่ทางค่ายเราก็มีสอง สองสีเหมือนเดิมนะครับสองสี สีนี้ก็จะเป็นถ้าเอ็นเขียวนะเอ็นเขียวก็จะเราก็จะพันหลอด ด้วย ลาย ลายพรางทหาร ได้ลายพรางทหารนะครับ แล้วก็ห่วงทองเหลืองเหมือนกันนะครับผม สาย พี อี เหมือนกันนะครับต่อด้วยสาย พี อี เหมือนกันนะครับผม นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่นิ้วนะครับผม ขึ้นดัก บ่วงแขนแบบหมุนได้เปลี่ยนเอ็นได้ดักนกกวักนะครับผม ขนาดสี่นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วนะครับผม โปรโมชั่นไม่ใช่โปรโมชั่นหรอกครับเพราะก็ขายตลอดนั่นแหละจะพูดโปรโมชั่นก็ไม่ไม่คืนครับ เจ็ดสิบบ่วง เจ็ดร้อยบาทนะครับ คะได้นะมันมี เจ็ดสิบบ่วงนี่ก็จะเราจะทำเป็นผืนให้แบบนี้นะครับ ก็เชือกหนังถักนะครับ เชือกหนังถักนะครับ เชือกราวหนังถักแล้วก็ใส่ดังเก็บ ให้ท่านนะครับ เจ็ดสิบบ่วง เจ็ดสิบบ่วงเจ็ดร้อยบาทนะครับผม ทางค่ายเราก็มีเริ่มต้นตั้งแต่สิบบ่วง ยี่สิบบ่วงสามสิบบ่วงสี่สิบบ่วงห้าสิบบ่วงหกสิบบ่วงเจ็ดสิบบ่วง แปดสิบร้อยสั่งมานะครับ เราทำส่งให้ท่านได้ นะครับผมหรือจะค่าเอา เจ็ดสิบบ่วงเจ็ดร้อยจะค่าเอาสามสิบกับสี่สิบก็ได้นะครับหรือเอายี่สิบกับห้าสิบก็ได้นะครับ หรือเอาสิบบ่วงเจ็ดผืนก็ได้นะครับ ทางค่ายเราไม่จำกัดจำนวนนะครับ ไม่จำกัดว่าต้องยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบสั่งมาได้ครับเราร้อย ร้อยเชือกราว นะครับร้อยเชือกราวส่งให้ท่าน ได้ นะครับ เอากี่บ่วงหรือจะบ่วงเดียวก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ สมมติสมมตินะครับ สั่งมาได้ครับผมจะเอากี่บ่วง กี่ผืนเราจะก็จะร้อย เป็นชุดเป็นผืนใส่ลังเก็บแบบนี้ส่งให้ท่านนะครับผม ค่ายเราก็มีอยู่สองโทนสีเหมือนเดิมนะฮะ สีน้ำตาลกับสี สีน้ำตาลกับสีเอ่อเขียว นะครับ สีน้ำตาลกับเขียวนะครับ โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผม ค่ายขี้เมาสกลนคร ครืนแขวนแบบหมุนได้ดักนกกวักนะครับผม ฝากด้วยครับผมฝากกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยก็ได้นะครับผม ครืนแขวนแบบหมุนได้ดักนกกวัก นะครับผม ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ